เราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกล
เอาละครับกลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่4ของการถ่ายทอดสดทางช่อง8นะครับ มวยดีวิถีไทยครับวันนี้ร่วมกับมูลนิธิ ตำรวจไทยนานาชาตินะครับ ตามต่อครับคู่ที่4ของเราในวันนี้ทางด้านมุมแดงก็คือเพชรทองนิติสมุยหรือว่าสิทธิ์ประจันบานปอปีชาคนเดียวกันนะครับดาวรุ่งวัย17ปีจากอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ มีคุณนิติสมุยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเสี่ยเอ็ก ให้การสนับสนุนนะครับมีอาจารย์ก้องไพรครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจวิชิต8 ริ้วเลยครับ ผู้ชกของเขาก็คือฟ้าแลบเพชรบ้านบึงหรือว่าโตโยต้าระยองครับคนเดียวกันนะครับดาวรุ่งวัย17ปีจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ คนหนึ่งมาจากบางละมุงนะครับอีกคนหนึ่งมาจากบ้านบึงครับเด็กชลบุรีด้วยกันทั้งคู่นะครับ มีคุณนงโตโยต้าระยองครับ หรือว่านรงค์ป้องทัพไทยครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรบ้านบึงครับโตโยต้าระยองนะครับ มีสิริศักดิ์แล้วก็กรุงสยามเพชรบ้านบึงครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับนี่คือประวัติและก็โปรไฟล์ครับ คู่ที่4ของการถ่ายทอดสดทางช่อง8ในวันนี้ครับ
ตามกันต่อนะครับ การพบกันระหว่างเพชรทองนิติสมุยนะครับลุยกับฟ้าแลบ โตโยต้าระยองนะครับ ชื่อเสียงมวยทางฝ่ายของฟ้าแลบเราก็จะคุ้นๆมากกว่านะครับ แต่ว่าเพชรทองก็ถือว่าเป็น รุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับภายใต้การสร้างของท่านสจวิชิตอองละออนะครับ วันนี้แก้แน่นอนนะครับมีทางด้านของคุณนิติสมุยครับ นิติเขาสิริวัฒน์ ก็มาดูแลเหมือนเดิมนะครับ มาให้กำลังใจนักมวยแดนสกัดหลังจากที่ทางด้านของเพชรเดชสารเรียบร้อยไปแล้ว1ราย จบไปเรียบร้อยไป1รายครับแม่เข้ากรมครับอ้าว
อ้าว โอ้โหเตะเที่ยวเลยครับ นับแล้วครับวรชัยพุทธซ้อนครับบนเวที โดนแข้งไปดอกเดียวครับ ทางด้านของฟ้าแลบ เอาละครับฝนกำลังจะมาด้วยพี่พิเชษ
โอ้โหจบเลยครับแม่ ง่ายดายเกินคาดครับทางด้านของ ฟ้าแลบครับตอนนี้ ท้องฟ้า แปรปรวนแล้วครับทางด้านของเพชรทองครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปยกแรกเท่านั้นเองนะครับ ดูนะครับจบแบบไหนอย่างไรครับถีบซ้ายปักโอ้โหโดนชายโครงครับแข้งซ้ายครับ เลี้ยงด้วยลำแข้งครับ แหมเลี้ยงด้วยลำแข้งจริงๆครับ จูกครับแหมพอหายใจเข้ามันจืดขึ้นไปเลยครับจูกครับนี่เป็นช็อตแรกนะครับ จะดูอีกช็อตครับนี่ครับ แข้งซ้าย
โอ้เต็มแข้งเลยนะพี่พิเชษ
ตัวโกง เรียบร้อย
นั่นแหละครับ
มาโดนชุดนี้
ฝากรอยเท้าเอาไว้เลยครับมาขึ้นตามแข้งมาเลยครับ นะครับดักแทงครับโอ้จบด้วยแข้งแล้วครับจบด้วยเข่าครับ จบยกแรกแล้วครับคู่ที่4นะครับทางช่อง
มวยดีวิถีไทย